สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ ตราบใดที่เรายังไม่ได้เปิดเทอมเราก็จะเจอกันไปเรื่อยๆไม่ใช่เปิดเทอมเปิดเรียนค่ะ ก็ยังไม่แน่ว่าเราจะได้เปิดเรียนวันไหนยังไงก็ดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะทีนี้ มาดูภาษาไทยของเราต่อนะคะ พวกเราเปิดหนังสือภาษาพาทีค่ะ หนังสือภาษาพาทีของพวกเรานะคะ ในหน้า106 107วันนี้คุณครูจะมาเมื่อครั้งที่แล้วครูสอนการย่อความไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูการเรียงความค่ะ วันนี้เราจะมาดูการเรียงความ การเรียงความก็ เป็น อะไรล่ะคะ เป็น เรื่องราวที่เราจะต้องเรียกว่าเป็นความรู้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นั่นเองนะคะ ว่าการเรียงความมีลักษณะเป็นยังไง เพราะว่ามันก็จะสืบทอดความคิดของเราทำให้เรามี ลักษณะของการเรียนรู้ที่สมบูรณ์คือคิดเป็น เขียนเป็นแล้วก็อ่านได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ เพิ่มเติมก็คือจินตนาการ การเรียงความหนึ่งเราต้องมีจินตนาการสองเราต้องเรียบเรียงประโยคได้สมบูรณ์สามเราต้องใช้คำเชื่อม รู้จักเชื่อมคำรู้จักเชื่อมประโยค อย่างน้อยเราแต่งประโยคได้แหละถ้าเราจะเรียงความได้หนึ่งต้องแต่งประโยคได้สองต้องใช้คำเชื่อมมาเชื่อมประโยคนั้นๆสามต้องเรียงลำดับก่อนหลังให้เรียบร้อยสี่ต้องรู้ เนื้อหาที่เราจะเรียงว่าเราจะเรียงความเนื้อหา ที่เราจะเรียงคืออะไรเนื้อหาที่เราจะเขียน บรรยายลักษณะของการเรียงความ เรียงความก็เป็นความเรียงประเภทหนึ่งที่มีรูปแบบเฉพาะคือมีส่วนนำเรื่อง มีส่วนของเรื่องมีส่วนสรุปเวลาเราเรียงความเธอไม่ต้องมาเขียนว่าบทนำเนื้อเรื่องแล้วก็สรุปให้ครูนะคะคุณครูให้เธอ เขียนรวดเดียวจบในนั้นเลยคุณครูจะรู้เองว่าอันไหนเป็นคำนำอันไหนเป็นเนื้อเรื่องอันไหนเป็นสรุปเรา เรียงก็เหมือนลักษณะเดียวกันกับการย่อความคือ แต่ว่าเรียงความมันจะ เป็นยังไงคะเป็นปลีกย่อยที่ เรียบเรียงให้มันละเอียด เนื้อหาละเอียดไม่ได้สรุปมานั่นเอง การเรียงความก็มีลักษณะเดียวกันกับย่อความคือมีต้น เริ่มต้นว่ายังไง แล้วก็จบเป็นยังไงก็คือสรุปนั่นเองเมื่อจบแล้วนักเรียนสามารถสอดแทรกความคิดความอ่านของตัวเองลงไปด้วยอีกได้ว่า เป็นอย่างไรลักษณะ ของเนื้อเรื่องที่เราเรียงนะมันดีไม่ดี เราสามารถที่จะนำไป ปฏิบัติต่อหรือได้รับประโยชน์อะไรจากเนื้อหาที่เรา เรียบเรียงมา เรื่องที่นักเรียนจะนำมาเรียงความนะคะก็มีอยู่ลักษณะสองอย่างคือ1นักเรียนเลือกเอง2คือมีเรื่องที่กำหนดมาให้หรือมีรูปภาพมาให้แล้วให้เราเรียบเรียงเป็นเนื้อหาของเราเอง โดยรวมรูปแบบของมันก็อย่างที่คุณครูบอกนะคะคือ1มีคำนำคำนำก็เป็นส่วนนำเรื่อง เพื่อที่จะเชื่อมโยง ทำไมคะเนื้อหาเข้าสู่เนื้อหานั่นเองเพื่อจะเชื่อมโยงเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะเรียบเรียงนั่นเอง เพื่ออะไรคะเพื่ออะไรคะเพื่อจะให้เนื้อหาที่เราจะเขียนน่ะ มีความทำไมคะมีความน่าสนใจ น่าติดตามถ้าเรา เขียน คำนำดีๆคนเขาก็จะติดตามว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะมันน่าศึกษามันน่า ค้นหายังไงอันนี้นะคะ ค่ะเมื่อเราได้คำนำเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะ ทำไมคะเขียนเนื้อเรื่องถัดไปค่ะเนื้อเรื่องก็คือส่วนที่แสดงสาระสำคัญ ของเรื่องราวความรู้ความคิด ที่ตรงกับชื่อเรื่อง เราต้องมีชื่อเรื่องก่อนที่จะ บรรยายเขียน เนื้อเรื่องได้เพราะฉะนั้นรายละเอียดเนื้อหาที่เราจะนำมาเขียนก็ต้องครอบคลุมชื่อเรื่องที่เรามีอยู่นะคะว่าเราจะเขียนชื่อเรื่องว่ายังไงเนื้อหาก็จะต้องเป็นไปตามชื่อเรื่องไม่ใช่เขียนชื่อเรื่องเรื่องหนึ่ง เนื้อหาก็ไปอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่นะคะเราต้องดูด้วยว่าชื่อเรื่องเราเรื่องอะไร เราก็ต้องเขียนเนื้อหามันสอดคล้องหรือว่าครอบคลุมกับ ชื่อเรื่องของเรา ใครทำอะไรที่ไหนยังไง ทำเมื่อไหร่ทำแล้วเกิดผลดียังไงเกิดผลเสียสรุปแล้วเมื่อทำไปเป็นยังไงดีไหมไม่ดียังไงเราควรจะปรับปรุงยังไงอันนั้นคือบทสรุปก็เป็นอาจจะเป็นคำคมคำสุภาษิตก็ได้นะ ถ้าเราสามารถที่จะนำคำคมคำสุภาษิตมาไว้ในเนื้อเรื่องเพื่อที่จะให้คนอ่านเขาประทับใจอันนี้คือวิธีการเรียงความ จริงๆแล้วคุณครูสอนมาหลายครั้งแล้ว วิธีการเรียงความเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่คุณครูจะนำ มา สอนพวกเราแล้วก็ให้พวกเราได้เข้าใจในวิธีการเขียนเรื่องเขียนเรียงความนั่นเอง ทีนี้ให้พวกเราอ่านนะคะอ่านตัวอย่างในหน้า108พวกเราเอาหนังสือมานะคะหนังสือมาอ่าน106 107 108นะคะเขาจะมี ตัวอย่างเรียงความมาให้เราหนึ่งเรื่อง แล้วคุณครูก็จะให้เราเขียน เรียงความอีกหนึ่งเรื่อง พวกเรา เพิ่งผ่านวันแม่มาเพิ่งผ่านวันแม่มาเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็จะให้พวกเราเขียนเกี่ยวกับแม่ส่วนชื่อเรื่อง ให้เราเขียนเอาเองว่า ตั้งชื่อเรื่องเอาเอง นะว่า เราจะตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรที่เกี่ยวกับแม่ที่เกี่ยวกับแม่ ต้องมีแม่เป็นจุดสำคัญเป็นประเด็นสำคัญเป็นเนื้อหาสำคัญในเรื่องนี้ส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไง อาจจะเอาตัวเองอาจจะเอา ตามจินตนาการของเราก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร ก็จะต้องมีเนื้อหามีบทสรุปเมื่อมันเป็นอย่างนี้สรุปสุดท้าย คือการสรุปเราจะต้องทำอย่างไร มีความคิดความเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เรา เรียงความมาเนี่ยอย่างไร ในโอกาสต่อไปหรือจากเรื่องนี้มีผลดีมีผลเสียมีความ เป็นคติเตือนใจให้เราทำอย่างไรบ้างอันนี้คือ การบ้านนะคะที่คุณครูให้เราพวกเราทำให้พวกเราทำเขียนเรื่องนะคะเขียนเรียงความเกี่ยวกับแม่ของเรา เกี่ยวกับแม่เกี่ยวกับวันแม่อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับแม่อาจจะไม่ใช่ เป็น เรื่องของตัวเองก็ได้อาจจะเป็นจินตนาการขึ้นมาก็ได้แล้วแต่พวกเรานะคะให้พวกเราเขียนมาหนึ่งเรื่องแล้วก็ส่งคุณครู อาจจะส่งในไลน์ก็ได้นะคะถ่ายแล้วก็ส่งในไลน์หรือ ส่งเป็นการส่วนตัวก็ได้สำหรับวันนี้คุณครูก็ไม่มีอะไรมาก ให้พวกเราเขียนเรียงความส่งครูคนละหนึ่งเรื่อง ค่ะ ทำให้เสร็จนะคะแล้วก็ส่งด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาส่งไม่หมดทุกคน สำหรับคนที่ส่งก็จะได้คะแนนเพราะว่าคุณครูเช็คทุกคนที่ส่งครูคนที่ไม่มีคะแนนก็ช่วยเขียนส่งมาให้ครูหน่อยเพราะว่าทุกคนทำครูจะมีคะแนนให้ทุกคนที่ส่งถึงแม้จะถูกไม่ถูกยังไงคุณครูก็จะมีคะแนนให้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ